ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ บทความที่นำเสนอนี้เป็นบทความที่ว่าด้วยเรื่องของการบูรณาการการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนโดยใช้กลไกของการบริการวิชาการ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรนิภาบริบูรณ์สุขศรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐ จันท์ครบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ครับเป็นอันที่รู้ว่าพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษานั้นประกอบไปด้วยสี่ด้าน คืองานการเรียนการสอน งานการวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภารกิจทั้งสี่ด้านนี้นะครับ หนักที่สุดนะเป็นภารกิจหลักก็คือเรื่องของการเรียนการสอนนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะที่ควบคู่กันก็คือการวิจัย โดยมีการบริการวิชาการและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมตามมาติดๆนะครับ โจทย์จึงมีอยู่ว่าทำอย่างไรเราจะมีแนวทางอย่างไรในการปฏิบัติงานในสี่ด้านนี้นะครับ ที่ดำเนินการแล้วตอบสนองเป็นคำตอบที่ดี เป็นวิธีการทำที่ดีนะต่อการดำเนินงานในพันธกิจเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาวิทยาลัยเอกชนนั้นมีข้อจำกัดนะในการดำเนินงานอยู่หลายประการนะทางด้านทรัพยากรที่เป็นด้านเวลา ด้านงบประมาณ และด้านบุคลากร ซึ่งต้องการให้มันเกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากรเหล่านี้ให้น้อยที่สุด ในขณะเดียวกัน ก็ต้องการให้ได้ผลตอบแทนจากการดำเนินงาน คืนกลับมาทั้งรูปธรรมและนามธรรม ได้อย่างดีที่สุดด้วยนะครับ เรื่องราวการทำงานทั้งสี่ด้านเหล่านี้นะครับมีส่วนงานหลักๆนะที่จะทำให้เกิดการโฟกัสไปที่งานการเรียนการสอน งานวิจัยและงานบริการวิชาการ รวมถึงงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมด้วยก็ได้ ทำอย่างไรให้มันบูรณาการไปด้วยกันได้ ในเรื่องการเรียนการสอนนั้นก็คงจะโฟกัสไปที่สามอย่างด้วยกัน นะคือ งานการเรียนการสอนงานวิจัยและ งานบริการวิชาการ ในมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นั้นงานวิจัยและงานบริการวิชาการนั้น ก็อยู่ในส่วนงานที่ รับผิดชอบ อยู่กลุ่มเดียวกัน เราเรียกรวมๆกันว่างานวิจัยบริการ ในสามส่วนงานนี้ มีองค์กรภายในที่รับผิดชอบอยู่เรื่องการเรียนการสอนนั้นรับผิดชอบโดยคณะวิชา นะโดยสาขาวิชาและโดยอาจารย์ผู้สอนโดยตรง ซึ่งมีระเบียบปฏิบัติว่าเรื่องการเรียนการสอนกำกับไว้ ในขณะที่งานวิจัยและบริการวิชาการนั้น ก็มีสำนักวิจัย นะเป็นหน่วยงานหลักในการผลักดันสนับสนุนให้คณาจารย์สร้างสรรค์ผลงานวิจัยและบริการขึ้นมานะ แต่ในมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นั้นก็มีเพิ่มอีกหน่วยงานหนึ่ง นะเป็นหน่วยงานที่ว่าด้วยเรื่องของการส่งเสริมเทคโนโลยีความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม นะ ก็รับภารกิจเฉพาะ นะ ว่าด้วยเรื่องของการตรวจวัดสภาพแวดล้อมในการทำงานซึ่ง นะจดทะเบียนตามมาตรา สิบเอ็ด นะที่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ส่วนสำนักวิจัยนั้น นะ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ นะที่อำนวยความสะดวกหรือส่งเสริมการทำงาน นะ ประกอบไปด้วย ระเบียบปฏิบัติว่าด้วยเรื่องของการทำงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่จดทะเบียนไว้กับกรมสรรพากร และระเบียบปฏิบัติ นะของการทำงานในฐานะหน่วยงานที่ปรึกษา นะที่ได้จดทะเบียนที่ปรึกษาไทยเอาไว้กับกระทรวงการคลัง ส่วนในระดับของมหาวิทยาลัย ก็มีระเบียบปฏิบัติว่าด้วยเรื่องของการ ให้บริการวิชาการ นะกำกับครอบ เอาไว้ นะในภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง การที่เราจะ บูรณาการงานการเรียนการสอนเนี่ยให้เข้ากับงานวิจัยบริการได้นั้น สิ่งสำคัญคือเราต้องปรับจูน เนื้องาน ทั้งสองกลุ่มนี้ ให้มันเข้ากันได้ นะครับ มันในทางปฏิบัติในการ implement ก็คือการหมุน นะหรือปรับ แต่ง นะปรับจูน ให้ตัวคอนเทนต์ของการเรียนการสอนกับคอนเทนต์ของงานวิจัยบริการนั้น เป็น เนื้อเดียวกัน บูรณาการให้เป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้พอบูรณาการให้เป็นเนื้อเดียวกัน หน่วยงานทั้งสามหน่วยงานที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ ก็จำเป็นจะต้องจับมือกันนะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันให้งานทุกอย่างมันเดินไปด้วยกันได้ ซึ่งเราจะเห็นว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการหางานวิจัยและบริการนั้นนะก็คืองานจากสำนักวิจัยนะและงานจากหน่วยส่งเสริมเทคโนโลยีความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม แล้วเอามานะบูรณาการร่วมกันกับรายการหัวข้อการสอนของรายวิชาที่เกี่ยวข้องนะถ้าเราจับเป็นสมการนะเป็น block diagram มันก็ไม่ต่างอะไรจากการทำ convolution นะระหว่างเนื้องานที่เกิดขึ้นทั้งสองหน่วยกับรายการการสอนที่เกิดขึ้นในแต่ละวิชา ผลของการ convolution มันก็จะได้เป็นภาพของนะองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้จากการบูรณาการในครั้งนี้นะครับบทบาทหน้าที่นะครับของบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานนั้นๆนะทั้งสามหน่วยนะครับหน่วยแรกเป็นสาขาวิชาอาจารย์ผู้สอนนะนะเนื้อหาสาระต่างๆมีอยู่ในมือแล้วนะครับพร้อมที่จะรับงานนะรับหัวข้อนะจากประเด็นการวิจัยหรือหรือประเด็นของการให้บริการวิชาการตามงานต่างๆที่ได้มานั้นให้มันเข้าด้วยกันได้บรรดางานต่างๆนั้นนะที่สำนักวิจัยงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยงานวิจัยที่รับมาจากนะภาคอุตสาหกรรมนั้นก็เป็นไปได้หลายทางหลายแนวได้แก่งานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือหาคำตอบให้กับภาคอุตสาหกรรมหรือจะเป็นงานค้นหาความจริงของเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือจะเป็นงานวิเคราะห์หาข้อสรุปในบางประเด็นหรือจะเป็นงานวิจัยเชิงสำรวจในรูปแบบของความจริงต่างๆนะหรือจะเป็นงานออกแบบสร้างเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงนะทุ่นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมของภาคอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้ ถ้าหามาได้มันก็จะเป็นผลงาน นะนับ คะแนน การวิจัยของสถาบันได้โดยตรง นะครับ ซึ่งทุกงานนะทั้งหลายแหล่เหล่านี้อาจจะอยู่ในรูปของการนำไปตีพิมพ์เผยแพร่ หรือบางงานที่ นะผู้ว่าจ้างไม่ประสงค์จะให้ตีพิมพ์ให้รักษาเป็นความลับ ก็เขียนรายงานส่งเขา นะก็ได้หรือ นะถ้าจะเปิดเผยรายงานไม่ได้อีกก็ ทำสัญญา นะว่าจ้างกันก็ได้ นะครับนะเพื่อความสะดวก นะในการ นะ ตรวจประกันคุณภาพอย่างนี้เป็นต้น งานที่ได้จากกรม จากหน่วยส่งเสริมเทคโนโลยีความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะครับ หน่วยงานนี้ นะ ก็ทำหน้าที่ นะหางาน นะที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ทั้งที่ได้จดทะเบียนไว้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นะหรือในสายงาน ที่ มีความชำนาญที่ได้จดไว้กับ กระทรวงการคลังในนามที่ปรึกษาไทย นะก็ได้นะ ก็จะเป็นทูลในการ นะใช้ในการแสวงหางานได้เป็นอย่างดี ทางหนึ่ง ทั้งสามหน่วยงาน นะก็จะมีคณาจารย์นะ ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับ แม้ว่าจะเป็นสามงานที่สามหน่วยงานที่อยู่ต่างที่กันแต่คนทำงานก็จะเป็นกลุ่มคนคนเดียวกัน นะกลุ่มคนชุดเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะ บางงานก็จะเป็นคนจากทางด้านคณะบริหารธุรกิจหรือคณะนิติศาสตร์นะครับแล้วแต่ลักษณะงานที่ได้มา ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของการ จ้าง นะให้เป็นที่ปรึกษาในการตรวจวัดสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะด้านแสงสว่างด้านเสียงด้านความร้อนฝุ่นละอองและสารเคมี นะ ซึ่ง นะบริษัทต่างๆ นะ ของภาคอุตสาหกรรมก็มีความต้องการ นะครับ เราเองก็มีความ ถนัดทางด้านนี้นะ อยู่แล้วก็ ติดต่อ นะ หลังจากที่เราเสนอราคาเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเตรียม เนื้อหา นะให้คณาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาเตรียมเนื้อหาว่าเนื้อหาไหนบ้าง นะในงานนี้ในโปรเจกต์นี้ที่สามารถที่จะนะบูรณาการเข้าการเรียนการสอนได้ นะครับก็ให้อาจารย์ผู้สอน นะเขาไปคุยกับเด็กนักศึกษา นะดูในมคอสามว่า เรื่องนั้นเรื่องนี้เราจะ จับมาเรียนตอนจังหวะสัปดาห์ไหนสัปดาห์ วางแผนกันนะครับ ในแต่ละเนื้อหา ของงาน นะแยกออกมาก็มาแมทชิ่งกับตัวรายวิชา ดูบ้างว่าดูว่ารายวิชา ไหนบ้างที่มันสอดคล้องกับเนื้อหาพวกนี้นะครับก็มาจำแนกรายละเอียด นะ แล้วก็วางแผนให้มันลงตามมคอสามให้ได้ นะครับปรับเปลี่ยนช่วงเวลาให้เหมาะสม นะ นะในจังหวะที่พอเหมาะพอดีกับที่เราประสานงานกับ การทำงานข้างนอก เมื่อประสานงานได้แล้วนะครับนะเราก็พานักศึกษานะไป ร่วมทำงาน นะครับที่กับงานที่เราติดต่อไว้นะครับ การดำเนินงานกับภาคอุตสาหกรรมนั้นนะ เราไม่อาจที่จะพานักศึกษาไปทั้งห้องได้ทั้งหมด นะวิธีการของเราก็จะใช้ นะ คัดเลือกตัวแทนนะเพื่อไปทำงาน นะครับ งานเรามีหลายงานเพราะฉะนั้นในหนึ่งงานก็อาจจะเชิญตัวแทนนะของนักศึกษา นะไปร่วมงานสักสี่ห้าคนสี่ห้าคน นะครับ ไปให้ได้เจอลักษณะงานจริง นะเนื้องานจริงประสบการณ์ตรงนะครับว่า นะ ในภาคอุตสาหกรรมแล้วจริงๆนั้นเขาทำงานกันอย่างไรนะกับ เมื่อเทียบกับการเรียนการสอนในชั่วโมงเรียน นะ ก็หลายๆงาน นะเราก็พยายามเลือกงานที่ ไม่ไกลมากนักนะอยู่ในละแวกกรุงเทพมหานครและก็ จังหวัดนะใกล้เคียงนะครับเพื่อสะดวกในการเดินทางไปการกลับ นะ หลังจากดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะ ตัวแทนที่ออกหน้างานนั้นนะก็มีภารกิจอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กลับมาสอนเพื่อน นะการลักษณะการสอนในลักษณะของ peer teaching method นั้นนะก็เป็นการเรียนรู้แบบ เพื่อนช่วยสอนเพื่อน ซึ่ง การสอนแบบนี้ ทำให้คนที่ถูกสอนนั้น นะมีความสนใจในเรื่องเนื้อหาสาระที่จะเรียนนั้นเป็นพิเศษ แล้วสามารถที่จะ โต้ นะ โต้ตอบหรือ นะถามไถ่อย่างทันทีทันใด นะได้โดยไม่ต้องเกรงใจ ทำให้การสื่อสารความรู้นั้นเป็นไปโดยมีประสิทธิภาพที่สูงมากสำหรับการสอนแบบ นะ peer teaching การสอนแบบ peer teaching นะครับ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยซึมซับองค์ความรู้ได้ นะ ได้ดีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นะครับสอบทุกครั้งก็จะได้คะแนนออกมาค่อนข้างดี ในขณะเดียวกัน พอสิ้นเทอมผลการประเมินอาจารย์ โดยนักศึกษา ก็ได้ผลประเมินออกมาคะแนนอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะแทบทุกวิชาอยู่ในระดับดีเด่น จะเห็นว่าการนำเอาการบริการวิชาการมาบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนนะให้เด็กได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับงานจริง นั้นเนี่ย มีผลดีที่โดดเด่นอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ นักศึกษามีรายได้ นะ มหาลัย ก็มีชื่อเสียง อาจารย์ก็มีรายได้ นะครับ ในทางนามธรรมนักศึกษาก็ได้องค์ความรู้ นะที่ เป็นองค์ความรู้จริงนอกห้องเรียน เป็นประสบการณ์ตรงที่มีคุณค่าที่หาในห้องเรียนไม่ได้ นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา บทสรุปนะครับ เราได้ทำงานนี้นะ ผลออกมา เป็นประโยชน์และก็รู้สึกว่า ดีกันทุกฝ่าย แต่ งานที่ทำเหล่านี้จะประสบ ผลสำเร็จได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จะเห็นว่า มันจะประสบผลสำเร็จนั้นมันจะต้องมีความร่วมมือ กันทั้งในระดับองค์กรระดับ ปฏิบัติการและระดับผู้บริหาร การสนับสนุนให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องของระเบียบปฏิบัติว่าด้วยเรื่องของการเรียนการสอนในสถาบัน ระเบียบปฏิบัติว่าเรื่องของการบริการวิชาการก็ดี การมีเครื่องไม้เครื่องมือมีใบอนุญาตในการดำเนินกิจการ ตามที่กฎหมายบังคับไว้ รวมถึงการกระจายอำนาจการบริหาร ในกิจกรรมนั้นๆ ให้กับส่วน หัวหน้างานในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความคล่องตัวอันนี้ก็สำคัญ และสำคัญที่สุดก็คือความสามารถในการแสวงหารายได้ นะ หรือการแสวงหางาน นะจากการบริการหรือการวิจัย นะจากทุนภายนอกเหล่านี้ อันนี้ก็สำคัญมาก รวมถึงความตั้งใจทุ่มเท ถ่ายทอดความรู้ ของคณาจารย์ให้กับลูกศิษย์เหล่านี้ ก็ยิ่งมีความสำคัญยิ่ง ทั้งหมด นี้ ถ้าหากว่าเรากำหนดให้มันเป็นฟังก์ชันที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ความสมบูรณ์แบบในการดำเนินกิจการเหล่านี้ ในระดับ อุดมศึกษา มันก็จะได้รับได้รับผลลัพธ์ที่ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นดียิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ